สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปัทมาบิวตี้รีวิวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่แว็กซ์สีผมนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เรามากับแบรนด์ Dipso ค่ะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด นี่เต็มไม้เต็มมือ7สีค่ะ เป็นยังไงมาดูกันเลย เริ่มด้วยสีแรกนะคะ สียอดที่สีบอลเทานั่นเองนะคะ สีบอลเทา สีม่วงค่ะ ม่วงลาเวนเดอร์นะคะ ชมพู hot pink นะคะ ชมพู rosewood นี่ชมพู rosewood เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแบบ2ชมพูนี้ทำออกมาแล้วมันต่างกันตรงไหนนะคะ แล้วก็ส้ม sunset นะคะ มีสีส้ม sunset น้ำเงินเดนิมนะคะ น้ำเงินเดนิม แล้วก็ฟ้า sapphire นะคะ เป็นนอกจากเป็นทรีทเมนต์นะคะอันนี้ก็เขาก็จะมีบำรุงอยู่ในตัวเนาะ มีทั้ง AHA แล้วก็พวกซีวิตต่างๆนะคะ กลิ่นก็คือหอมแน่นอนรับรอง แล้วเราก็มาดูกันดีกว่า อันนี้นะคะเป็นซองขนาดเล็กเนาะ 30 ml มาในราคาย่อมเยา 39 บาทนะคะ ถ้าเป็นผมสั้นอย่างนี้นะคะ เป็นผมผู้ชายซองเดียวก็พอ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะคะ ถ้าผมหนาอย่างนี้ด้วย 2 ซองค่ะ หรือว่าถ้าผมยาวเป็นต้นไปก็ 3-4 ซองนะคะ ใช้ต่อรอบเนาะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เยอะหรือว่ายังไงเนี่ย แนะนำเรามีนอกจากซองแล้วเนี่ย เรายังมีเวอร์ชั่นที่เป็นหลอดด้วยนะ ไปดูติดตามกันได้ในลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับโมลาริสด้วยนะคะ
Okay.
โมลาริสก็คือครีมนะคะ รีมูเวอร์นะคะ ถ้ามันเปื้อนโต๊ะ เปื้อนมือ เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเช็ดออกได้นะคะ โอเค เรามาดูสีแรกกัน สีบรอนซ์เทานั่นเอง เรามาดูเนื้อครีมก่อน แต่เปิดออกมาก็ได้กลิ่นความเป็นทรีทเมนต์ เนื้อสีครีมเข้มมาก กึ่งๆสีดำเลยทีเดียว แต่ว่า ไม่ใช่สีดำนะ สีเทาจ้า เป็นทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมค่ะ ก็คือจะเรียกว่าแว็กก็กึ่งๆอยู่ เราต้องใช้กับระดับพื้นผมแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ขาวขนาดนี้ แต่ว่าก็ควรที่จะมากกว่า ระดับ 10 ขึ้นไป ก็คือให้มีลายเหลืองน้อยที่สุดนะคะ
Okay.
เพราะว่าถ้าพื้นผมลูกค้านะคะ ติดเหลืองมากนะคะ ก็จะทำให้สีเนี่ยเพี้ยน ก็จะไม่ได้สีที่เราต้องการ เข้มเลย ไม่เหมือนเทาเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันต้องออกมาเป็นสีเทาค่ะทุกคน เนื้อครีมลองไปเทียบดูกันได้นะคะ เรามีคลิปหนึ่งก่อนหน้านั้นอยู่แล้วของฟาเกอร์ ใครชอบกินแบบไหน สีแบบไหน ลองติดตามกันดูได้ค่ะ ต่อมานะคะ อีกสีหนึ่งนี่เรามาดูกันเลย สีม่วงลาเวนเดอร์ เรามาดูครีมกันนะคะ สีม่วงลาเวนเดอร์นะ โทนสีไม่ต่างเลยจ้า จ้า สีม่วงจ้า อันนี้สีเทานะ อันแรก อันนี้สีม่วง อยู่ใกล้กันด้วย ดูจากเนื้อแล้วนั้น ต่อไปเรามาดูสีชมพูโรสวูดนะคะ มาดูเนื้อสีกันเนาะ ลุ้นออกมา นี่ เนื้อสีเป็นแบบนี้นะคะ ออกจะเป็นแบบน้ำตาลเข้มนิดหน่อย มีความเป็น เชอร์รี่แดงเข้ม ต่อมานะคะเป็นสีชมพู hot pink นะคะมาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้นะเป็นสีชมพูที่สว่างกว่าถ้าดูจากรูปสีแล้วนี่สีชมพูสวยมากเลยนี่สีชมพูสดสวยเวลาป้ายนะคะก็ป้ายให้ชุ่มๆเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นโทนสีฟ้าเนาะฟ้า sapphire นะคะกับน้ำเงินเดนิมเริ่มที่สีเข้มกันก่อนเลยเดนิมเนาะฟ้าเดนิมก็น่าจะออกสีแบบยีนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูเนื้อกันนะคะเนื้อว่าเขาเป็น เหลืองนะ เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็คือเป็นสี ฟ้าเดนิมเนาะต่อไปเป็นสีฟ้า sapphire นะคะเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะโอ้นี่สีสวย ตอนลงนะลูกค้าสามารถสระรอบนึงนะคะสระอย่างเดียวนะคะไม่ต้อง ลงแชมพูหรือครีมนวดนะคะเพื่อล้างความมันออกแล้วก็ไดร์ผมให้แห้งแล้วก็ค่อยลงแว็กซ์อีกรอบเราจะไม่ลงแว็กซ์ตอนผมเปียกนะคะลงปุ๊บก็น้ำเจือจางเดี๋ยวจะไม่ติดเลย สีของแว็กกับทรีทเมนต์นะคะก็จะอยู่ได้นานนะคะกว่าพวกครีมย้อมอยู่แล้วสีครีมย้อมเนี่ย1-2 สระเนี่ยก็ออกแล้วคือออกแบบสีหลุดอย่างเห็นได้ชัดแต่อันนี้อยู่ได้โดยประมาณนะคะโดยประมาณที่2อาทิตย์เลยแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าสีหลุดสีรอดยังไงเราสามารถเติมได้นะแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์ทับลงไปได้เลยมาดูสีสุดท้ายกันนะคือสีส้ม ซันเซ็ตนั่นเองมาดูเนื้อครีมกันนะคะ อันนี้ก็ออกมาเป็นน้องส้ม เรียบร้อยค่ะทั้ง7สีนะคะของ Dipso เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือไล่จากอันนี้นะคะเป็นสีเทาบอลนะคะแล้วก็มีสีม่วงลาเวนเดอร์เนาะอันนี้ก็สีชมพู sapphire นะคะชมพู hot pink นะคะแล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำเงินเดนิมนะคะแล้วก็ฟ้า sapphire นะคะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะสีส้ม sunset นั่นเองเรามาล้างนะคะแล้วมาดูสีกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เราก็กลับมาแล้วเนาะเมื่อกี้เราไปล้างเรียบร้อยแล้วก็ไดร์ให้แห้งนะคะคราวนี้เราก็มาดูสีกันว่ามันออกมาเป็นยังไงก็เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะเป็นสีบรอนเทานะคะอันนี้คือสีของเขานี่ก็จะเป็นเหมือนเทาเข้มนะคะเป็นเทาเข้ม เหลือบแบบว่าเหลือบน้ำเงินนิดหน่อยแต่ก็คือเป็นโทนเทาเข้มนะคะส่วนอันถัดมาคือจะเป็นม่วงลาเวนเดอร์นะคะนี่ก็คือสีม่วงชัดมากเลยนี่ถัดมาก็คือเป็นสี rosewood สีชมพู rosewood นะคะนี่ก็คือจะเป็นสีชมพูเข้มเนาะจะแอบมีแดงๆนิดหน่อยถัดมาคือจะเป็นชมพู hot pink นะคะนี่ก็จะคือเป็นสีชมพูสดนะคะนี่อันนี้คือสีชมพูของเขานะคะเป็นสีชมพูสดต่อมานะคะก็คือน้ำเงินเดนิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนั่นเองนี่ก็คือจะสีเข้มแบบนี้เลยถัดไปนะคะก็คือจะเป็นสี blue sapphire นะคะก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนถ้าเทียบกันชัดๆระหว่างนี้ก็สีฟ้าอ่อนกว่านี่ก็ได้เทียบสีชมพูกันส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น สีส้ม sunset นะคะ จะออกแบบว่าส้มยามเย็นเนาะมีความเป็นแดงอยู่ในตัวนะคะแว็กทรีทเมนต์นะคะของ Dipso นะคะคือรุ่นนี้นะคะก็จะมีทั้ง2ไซส์อย่างที่บอกไปคือเป็นไซส์เล็กขนาดซองนะคะ 30 ml ราคาอยู่ที่ 39 บาทนะคะกับไซส์ใหญ่นะคะใครที่ชื่นชอบสีแว็กอยากจะเติมตลอดเติมได้อีกก็สามารถสั่งซื้อในรูปแบบของหลอดได้นะคะก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะวันนี้เราก็จะลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับแว็กของ Dipso นะคะใครชอบสีไหน ของใครก็ลองมาเลือกกันดูได้ที่ร้านปัทมาบิวตี้ค่ะวันนี้จบรีวิวก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะตรงนี้เอาไว้นะคะช่อง Channel ปัทมา บิวตี้นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะกดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะเราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะปัทมาบิวตี้ค่ะบ๊ายบาย